สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องไปกินต้มยำทะเลน้ำใสครับพี่น้อง กะสิมี มีปลาหมึกครับพี่น้อง ปลาหมึกโตบักใหญ่พี่น้องพุ่นนะ โตใหญ่ครับ แล้วก็สิมีกุ้งครับพี่น้อง พุ่นนะกุ้งกุ้งก็โตใหญ่อยู่ครับเพราะอะไรอยู่ครับ กุ้งก็ แซ่บแน่นอนครับมื้อนี้ ไปเบิ่งวิธีการทำได้เลยครับพี่น้องไปไปนำกันพี่น้องไป มาเบิ่งเอ่อเครื่องต้มยำครับพี่น้องครับ เครื่องต้มยำก็สิมีข่าครับพี่น้อง ตะไคร้ พริกครับพี่น้อง ใบมะกรูดครับผมใบมะกรูด ไอ้รากหอมผักชีครับเพิ่มความ รสชาติ ให้แซ่บครับผมหอมแน่นอนตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นบักนาวครับพี่น้อง อันนี้ต้นหอมผักชีครับพี่น้อง ก็สิใส่เห็ดนำครับพี่น้อง มีเห็ด อันนี้สิเป็นน้ำมะขามเปียกครับพี่น้องน้ำมะขามเปียก มีมะเขือเทศ อ่าหัวหอมครับพี่น้อง สิมีน้ำปลา ผงปรุงรสครับพี่น้อง สิเป็นหมึกกับกุ้งครับพี่น้อง นี่ปลาหมึกล้างเรียบร้อย กุ้งก็ ล้างเรียบร้อยครับพี่น้อง ไปพี่น้องเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำได้เลยครับพี่น้องไปอันดับแรกหั่นตะไคร้ก่อนครับพี่น้อง หั่นตะไคร้ก่อน แซ่บแน่นอนพี่น้อง ใส่จานไว้ ข่าพี่น้อง หั่นข่าพี่น้องหั่นข่า ใส่บัก เขือเทศนำครับพี่น้อง หั่นจะครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หอมครับพี่น้องทุบเอา ทุบให้มันแตก นี่ครับพี่น้อง รากผักชี ทุบ ทุบรากผักชีนะพี่น้อง รากผักชีใส่มันสิได้หอมครับพี่น้อง ใส่พริกลงไปพี่น้องตำพริกก่อน ตำพริกสี่หาหน่วยครับพี่น้อง ตำพริกให้ละเอียดครับพี่น้อง ละเอียดแล้วก็พอครับพี่น้อง ต่อไปก็ หั่นปลาหมึกครับพี่น้อง ปลาหมึก หนวดหนวดมันครับพี่น้อง แซ่บแน่นอน นี่จะเป็นตัวมันครับผมตัวมันก็หั่นเป็นแว่นครับพี่น้อง นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วแต่เรามักครับสิมักตอนใหญ่ตอนน้อย ตอนใหญ่ก็ เคี่ยวยำ นี่ครับประมาณนี้แหละ ปลาหมึกนี่ล้างเรียบเรียบร้อยแล้วครับ แซ่บนำกันครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมเฮ็ดครับพี่น้องพร้อมทำไปเบิ่งวิธีการทำได้เลยครับพี่น้องไปไปนั่งไว้พี่น้องแซ่บแน่นอนมาเนี่ยไป อุปกรณ์เตรียมครบเรียบร้อย ข้างนอกครับพี่น้อง หัวหอม รากผักชี เพิ่มความหอมครับ ข่าครับพี่น้อง ตะไคร้ครับพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดครับพี่น้อง รอน้ำเดือดครับพี่น้องรอน้ำเดือด น้ำมะขามเปียกครับพี่น้อง น้ำมะขามเปียก สองช้อนครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วก็ใส่กุ้งครับพี่น้องใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ทิ้งไว้จักหน่อยครับจะฝ่าคนนะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิคาวให้มันเดือดอีก ปลาหมึกสุกแล้วก็ปรุงรสครับพี่น้อง น้ำปลาครับพี่น้อง สองช้อน นี่ครับ ผงชูรสช้อนหนึ่งครับพี่น้องช้อนหน่อยได้พี่น้อง มะนาวครับบีบมะนาวลงไปครับพี่น้อง ใส่เห็ดครับพี่น้อง เห็ด แซ่บแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง เห็ดเฟียงนะพี่น้อง มักเห็ดก็ใส่ได้หลายครับพี่น้อง ต่อไปก็สิใส่พริกครับพี่น้อง ต่อไปบักเขือเทศครับพี่น้อง ลองชิมเบิ่งพี่น้องว่ารสชาติได้บ่ แซ่บพี่น้อง สุดท้ายก็หอมผักชีครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง ต้มยำทะเลน้ำใสครับพี่น้องพร้อมกิน ไปพี่น้องกินนำกัน เรียบร้อยพี่น้อง ต้มยำทะเลน้ำใสครับพี่น้องพร้อมกิน มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวพี่น้องขาดบ่ได้เลย ข้าวเหนียว พูดละสดน้ำก่อนพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลย เข้มข้นขนาดพูดละ ปลาหมึกเบิ่งเอาพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้อง รสเด็ดเลย กุ้งพี่น้องมึงเอา โตบักใหญ่ ยำหมดเลยผม มาพี่น้องมา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นล่ะ เยี่ยม ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เอาสูตรผมไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง หนวดปลาหมึกพี่น้องเบิ่งเอา มาพี่น้องมา ของแซ่บนั่นคือหนวดมันล่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยปลาหมึกอะ ข้าวเหนียวทำยังไงพี่น้องเอ้ย สดน้ำร้อนๆ ที่เด็ดเลยเนี่ย พี่น้องมาพี่น้องมา กินน้ำกัน คุณ กุ้งเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยคุณ นี่หนวดปลาหมึกพี่น้องคุณ คุณหนวดบักใหญ่เลย มาพี่น้องมา กินของมา เห็นได้พี่น้อง แซ่บน้ำผมมาเนี่ย รสชาตินี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องต้มยำปลาหมึกต้มยำทะเลครับมีปลาหมึกกับกุ้งครับผม เอาคลิปผมไปเฮ็ดก็ได้ได้พี่น้องนะ ก็ฝากไว้นะครับคลิปเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม